โลก gun and ham เป็นโลกที่เกิดเหตุการณ์หลายอย่าง เช่น พวกมนุษย์ประหลาดที่สามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ หรือพวกข้ามมิติ ซึ่งในเรื่อง gun and ham เนี่ยเขาจะใช้พลังเวทมนต์เป็นหลักเพื่อใช้ในการต่อสู้และป้องกันตัว แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกมนุษย์ประหลาดที่สามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ และคนที่ใช้พลังเวทมนต์ไม่ได้ล่ะ อย่างเช่น มนุษย์ มนุษย์ประหลาด บางตัวที่ไม่สามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ แล้วเขาจะเอาอะไรไปต่อสู้และป้องกันตัวล่ะ แต่บางตัวละครที่ไม่มีพลังเวทมนต์เนี่ย งั้นเราก็สร้างสิ่งที่มีพลังเหนือกว่าพลังเวทมนต์
เออนี่ หนังสืออ่าใช่ฉันเอาหนังสือ
สวัสดีครับที่ผม greee vdo วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเรื่องการ์ตูน gun and ham กันอีกรอบนึง แน่นอนครับมันมีให้เราพูดเยอะมากๆ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธและอุปกรณ์ในเรื่อง gun and ham กันนะครับผมนะ แล้วก็ผมจะไม่นับพวกตัวหุ่นยนต์นะครับผมนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่ไม่ธรรมดาครับผู้ชมนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมได้ข้อมูลมาจากผู้สร้างการ์ตูน gun and ham โดยตรงเลยมาจับมือกันมา งั้นเรามาเริ่มจากอาวุธชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับผม Scarlet Ruby Scarlet Ruby เป็นหนึ่งในดาบที่เป็นอาวุธประจำตัวของบอสใน gun and ham ซีซั่นสาม episode หนึ่ง ส่วนประกอบในการสร้างดาบแร่รูบี้ แล้วก็ชิ้นส่วนเวทมนต์ของดาร์คและเนเมซิสที่อยู่ประปรายในดาบ อาวุธชิ้นนี้ถูกสร้างโดยฮากับบอส Scarlet Ruby มีลักษณะเป็นดาบขนาดกลาง มีสีแดงทั้งด้ามจับและคมดาบก็คือสีแดงหมดเลยนั่นแหละ Scarlet Ruby เป็นดาบที่มีความทนทานสูงมากๆ คือแบบเออถ้าโดนอะไรมันก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้ามันถูกทำลายเนี่ยมันก็จะสามารถกลับคืนสภาพเดิมได้ แต่มันก็มีวิธีการทำลายดาบนี้แบบถาวรนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผย และมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่โกงมากๆ การคืนชีพแบบไม่จำกัด คือไม่มีข้อแม้หรือข้อจำกัดอะไรทั้งนั้น สามารถคืนชีพแบบได้เรื่อยๆ แต่มันจะคืนชีพให้กับคนเดียวเท่านั้น คือผู้ใช้ดาบในปัจจุบัน คนอื่นๆที่ไม่ใช่เจ้าของดาบนี้จะไม่สามารถถูกคืนชีพได้ Scarlet Ruby มีพลังที่เวอร์วังอลังการ และสามารถยิงเลเซอร์ออกจากปลายดาบได้ เป็นเลเซอร์สีแดง และดาบนี้เนี่ยเป็นดาบที่หนักมากๆ ถึง สองร้อยกิโล นั่นก็หมายความว่าคนที่ใช้ดาบนี้
จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงมาก
และมีพละกำลังที่มหาศาลอย่างมาก และเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่ธรรมดา ใช่ครับผมกำลังพูดถึงบอส เอ่อใช่ครับบอส งั้นไปอาวุธถัดไปกันดีกว่า อุปกรณ์ที่สองครับ หนังสือเวทมนต์
อ่าใช่ฉันเอาหนังสือเวทมนต์มาด้วยแหละ
หนังสือเวทมนต์เจ้าของคือ จี ซี โผล่มาครั้งแรกและโผล่มาครั้งสุดท้ายใน gun and ham ซีซั่นหนึ่ง episode หนึ่งวัสดุในการทำหนังสือชิ้นนี้ก็คือทำจากกระดาษ มีหน้าทั้งหมด สองพันห้าร้อย หน้า โอ้โห นึกว่าพจนานุกรมผู้สร้างหนังสือเวทมนต์ไม่มีเพราะมันโผล่มาตอนเดียวไม่รู้เหมือนกันใครสร้าง ลักษณะของหนังสือเวทมนต์เป็นหนังสือธรรมดาและมีปกเป็นสีน้ำตาล ความสามารถคือให้ความรู้กับคุณได้ ก็มันมีแค่นี้แหละ เอ่อ ก่อนที่จะไปอาวุธและอุปกรณ์ถัดไปเราขอนอกเรื่องนิดนึง คือไอ้หนังสือเวทมนต์เนี่ยผมใส่มาขำๆนะผู้ชมนะ ก็ไปอาวุธถัดไปกันดีกว่า อาวุธและอุปกรณ์ชิ้นที่สามแว่นตาเลเซอร์
ที่แหละพวกที่คือที่ฉันเห็นกันครั้งล่าสุด
แว่นตาเลเซอร์ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ประจำหลักของตัวละครนนท์และมันก็กลายเป็น signature ของตัวละครตัวนี้ แว่นตาเลเซอร์ถูกสร้างโดยเอฮาแว่นตาเลเซอร์โผล่มาครั้งแรกใน gun ham season สอง episode เก้า ชื่อตอน The Final Battle ความสามารถของแว่นตานนท์สามารถยิงเลเซอร์ที่มีความร้อนสูงได้ ก็รู้ๆกันอยู่ แล้วก็ยังมีอีกสามความสามารถที่ยังไม่ได้ปรากฏในเรื่อง gun ham ซึ่งอาจจะมีการ spoil ก็ได้นะครับผม งั้นผมเตือนไว้ก่อนตรงนี้เลยแล้วกัน ความสามารถที่หนึ่ง Night Vision ซึ่งใช้กับตอนที่อยู่ในที่มืด และแว่นตาเลเซอร์สามารถยิงเลเซอร์ที่เป็นความเย็นได้ และความสามารถสุดท้ายของแว่นตาเลเซอร์คือการสแกนอ๋อแล้วก็แว่นตาเลเซอร์ของนนท์เนี่ยมีความทนทานสูงมาก และก็ตอนที่จะยิงเลเซอร์เนี่ยป้ายชื่อหรือตัวอักษรชื่อของนนท์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แว่นตาเลเซอร์ก็มีแค่นี้แหละครับผมนะ งั้นไปอาวุธชิ้นต่อไปกันดีกว่า อาวุธและอุปกรณ์ชิ้นต่อไป
Combat setup.
นั่นแหละครับ
ฉันก็แค่ยังไม่ได้เอาจริงแค่นั้นแหละความจริงแล้วฉันน่ะสามารถจัดการแกได้ง่ายๆเลยล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแกน่ะไม่อยากเจ็บตัวก็ปล่อยฉันไปดีๆเลยนะ
แต่เองก็แพ้ตอนโดนลุมอะนะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียกแบบสั้นๆแล้วกันก็คือดาบดอนโผล่มาครั้งแรกใน gun ham season สอง episode สอง และโผล่มาครั้งสุดท้ายในตอนนี้ แต่เราอาจจะได้เห็นอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่ในซีซั่นสามนะครับผม ลักษณะอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นแท่งจับสีน้ำตาล รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีวัตถุสีเทาอยู่ด้านบนอ๋อ stop แป๊บหนึ่งถ้าผมพูดสี่เหลี่ยมไอ้ตรงนี้ผิดไปก็บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม งั้นเราไปดูความสามารถของอุปกรณ์ชิ้นนี้กันดีกว่านะครับ อาวุธของดอนมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างไอ้แดงๆตรงนี้ให้กลายเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่น มีดสั้น ดาบหรือปืนธนูก็ยังได้ แต่อาวุธชิ้นนี้ก็สามารถถูกทำลายได้ และเป็นไปได้ยากที่จะสามารถสร้างกลับขึ้นมาใหม่ได้ เพราะอาวุธชิ้นนี้มีความเก่าแก่และระบบที่ซับซ้อน และผู้ใช้อาวุธชิ้นนี้ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาวุธชิ้นนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง ผู้สร้างอาวุธชิ้นนี้ไม่ทราบ แต่ไม่ใช่ไอฮาแน่ๆ ผู้ครอบครองอาวุธชิ้นนี้ในปัจจุบันไอ้แตงแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครใหม่ ก็หมดไปแล้วครับกับอาวุธที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาล gnh งั้นเราไปอาวุธและอุปกรณ์ถัดไปกันดีกว่านะครับ อาวุธและอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เทียมเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ถูกใช้มากที่สุดในการ์ตูน Gun and Ham เพื่อรักษาตัวละครนั้นๆให้กลับมีแขนขา หรืออัปเกรดและเพิ่มพลังทักษะของตัวละครนั้นๆให้เก่งมากยิ่งขึ้น ในการ์ตูน Gun and Ham เนี่ยมีตัวละคร สาม ตัวที่ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ใส่อุปกรณ์เทียม มีดังนี้ หนึ่ง บอส สอง นน สาม แตง ซึ่งมันอาจจะมีอีกในอนาคตนะครับ อุปกรณ์เทียมโผล่มาครั้งแรกใน Gun and Ham ซีซั่น สอง episode แปด ชื่อตอนแผนการ และบอสก็เป็นคนใช้อุปกรณ์เทียมในเรื่อง Gun and Ham คนแรกที่ไม่ใช่พวกหุ่นยนต์ แน่นอนครับมันมีคนใช้อุปกรณ์เทียมอยู่ สาม คนด้วยกัน แต่วันนี้เนี่ยผมจะหยิบมาแค่เอ่ออุปกรณ์เทียมแขนกลของบอสแล้วกันนะครับเพราะมันโผล่ความสามารถมาแล้วใน Gun and Ham ซีซั่น สาม episode หนึ่ง แขนกลของบอสเป็นแขนกลที่ได้ถูกต่อยอดและพัฒนามาจากแขนกลอันเก่าของบอสใน Gun and Ham ซีซั่น สอง อ่าอันนี้เทียบความแตกต่างนะครับผม ความสามารถของแขนกลอันเก่าของบอสไม่มี แต่มีข้อดีคือแขนกลอันนี้มีความทนทานอย่างมาก จนเจาะแทบไม่เข้าเลย และเพิ่มพละกำลังและทำให้โจมตีด้วยหมัดแรงขึ้น ก็แขนกลอันเก่าของบอสก็มีแค่นี้แหละ และผู้สร้างก็คือไอฮางั้นเราก็มาดูแขนกลอันใหม่ของบอสกันดีกว่านะครับผมนะ บอกได้คำนี้เลยว่าความสามารถเยอะกว่าอันเก่ามากๆ แขนกลอันใหม่ของบอสโผล่มาครั้งแรกใน Gun and Ham ซีซั่น สาม episode หนึ่ง แขนกลใหม่ของบอสมีลักษณะคล้ายๆกับแขนกลอันเก่าของบอสหรือแขนเทียมนั่นแหละ แต่มีความแตกต่างก็คือข้อมือของแขนกลของบอสจะไม่เชื่อมกับแขนกลที่จะไม่เหมือนแบบเก่าที่มีลักษณะเป็นแขนเหมือนกับมนุษย์ ผู้สร้างแขนกลอันใหม่ฮากับบอส งั้นเราก็มาฟังความสามารถของแขนกลอันใหม่ของบอสกันดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งมันโคตรยาวและเยอะมากๆ ความสามารถที่หนึ่งการยิงไฟ ซึ่งจะเป็นการยิงไฟจากทั่วทั้งแขนในรูปแบบและ pattern ต่างๆ ซึ่งจะไม่ซ้ำกันหรือไม่ต่างกันกว่า สามหมื่นห้าพัน รูปแบบ อ่านี่เผื่อใครไม่เชื่อเอาไปดู สามารถเปลี่ยนแขนกลให้กลายเป็นแขนกลติดดาบได้ เขาน่าจะใช้ในสถานการณ์ที่เอ่อทำดาบ Scarlet Ruby หายหรือโดนขโมย อันนี้ผมเดาเอาอะนะ แขนกลอันนี้สามารถโจมตีตึก จนทำให้ตึกล้มและถูกทำลายเหลือแค่เศษซากตึกภายในการโจมตีไม่กี่ครั้ง และแขนกลของบอสสามารถเพิ่มพลังกายและพลังเวทมนต์ให้กับผู้ใช้ แขนกลถูกพัฒนามาอย่างดี จนมีความทนทานและมีความแข็งแรงอย่างมาก จนแทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าจะสามารถทำลายอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ นอกจากที่จะต้องกำจัดผู้ใช้ และก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่อง Gun and Ham ซึ่งครั้งนี้มีการ spoil แน่ๆ เตือนไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่งแขนกลของบอสมีฟังก์ชันต่างๆ ที่มากมายมากๆ ที่ยังไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่อง Gun and Ham เช่นระบบใบพัดที่สามารถทำให้ผู้ใช้บินได้แล้วก็ดำน้ำได้ด้วย และระบบส่องแสงที่ทำหน้าที่เหมือนกับไฟฉาย ก็หมดไปแล้วนะครับกับอุปกรณ์เทียม งั้นเราไปอุปกรณ์สุดท้ายกันดีกว่า อาวุธและอุปกรณ์สุดท้ายของคลิปนี้ ปืนข้ามมิติ
โอ้ที่อื่นกันก็ได้ แต่ว่าพวกเราก็จะต้องทำการสุ่มหาประตูมิติอื่นๆที่พาเรากลับบ้านได้อะ
ปืนข้ามมิติเป็นปืนที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานสักเท่าไหร่ และเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวที่ยังเป็นขั้นทดลองอยู่ในปัจจุบัน จากความประมาทของผู้สร้าง ซึ่งผมไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าใครเป็นคนสร้างและใครเป็นคนครอบครองอยู่ อ่างั้นบอกก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ นั่นก็คือ ปืนข้ามมิติเนี่ยเป็นปืนที่ทำให้กำเนิดตัวร้ายอย่างทำในซีซั่นสองขึ้นมา ปืนข้ามมิติโผล่มาครั้งแรกใน Gun and Ham ซีซั่นหนึ่ง episode ห้า ชื่อตอนการฝึกฝนที่มิติอื่นและความจริง งั้นต่อไปเรามาดูความสามารถของปืนข้ามมิติกันนะครับผม ความสามารถของปืนฮาคือการข้ามมิติ อันนี้รู้ๆกันอยู่แล้วเพราะว่าชื่อมันก็บอกตรงตัวว่ามันคือปืนข้ามมิติ รวมไปถึงปืนข้ามมิติสามารถย้อนเวลาหรือข้ามเวลาไปอนาคตได้ แต่มันสามารถทำในตอนย้อนอดีตได้เท่านั้น เนื่องจากมันโดน downgrade ในหลังจากซีซั่นสอง ก็จบกันไปแล้ว <coughs> เล่นตะคอแห้งเลยไป เดี๋ยวขอไปกินน้ำแป๊บนึงนะครับผู้ชม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เป็น part นะครับผม เพราะว่าผมเอาเอ่ออุปกรณ์และอาวุธมาไม่หมด เพราะว่าข้อมูลยังไม่มาครบนั่นเอง ผมก็เลยตัดเป็น part ไว้ก่อนเลยนะครับผมนะ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และถ้าใครอยากติดตามผลงานคลิปต่อไปของผมก็อย่าลืมกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ